หัวเดี่ยวขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้สีดำ ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ เจ็ดแสนกับ เจ็ดพัน บาท เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เปลี่ยนกระจังหน้า ford Ford กันชนหน้าเหล็กรุ่น Atlas เปลี่ยนไฟเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ใส่ครอบไฟให้ครบเลย คิ้วล้อขนาด หก นิ้วเป็นแบบหมุดเงิน ล้อแม็กใส่ไซส์ ยี่สิบ Offset ลบ ยี่สิบสี่ ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ใส่ปีกนกปรับองศาของโย่งจัดทรงยก สอง นิ้ว บันไดข้างเหล็กของ Hamer รุ่น Shadow ใส่เบ้ารองมือให้ครบเลยค่ะ คิ้วล้อก็ใส่ทั้งหมด สี่ คิ้วล้อเลย ด้านท้ายติดสติกเกอร์ สี่คูณสี่ ออฟโรดให้ด้วย ครอบเปลี่ยนไฟท้ายแต่งและครอบครอบฝาท้าย Ford ford แบบนี้เป็นครอบฝาท้ายแต่งนะคะ ใส่ Exhaust Ranger และกันชนท้ายเหล็กด้วยค่ะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ